ชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งหลังของพฤษภาคมเนี่ยนะคะ การงานนะคะค่อนข้างเหนื่อย ตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการนะคะได้แต่บางครั้งอาจจะต้องทำคนเดียว หรือว่าทำคนเดียวแล้วมันง่ายกว่าสบายกว่า เพราะว่าเพื่อนรอบข้างเนี่ยคุยกันไม่ค่อยได้เลยนะคะ คุยกันก็ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย พูดอีกอย่างทำอีกอย่างมีการนินทาว่าร้ายไม่ค่อย ทำขัดขวางการทำงานไม่ราบรื่นช่วงนี้คนรอบข้างไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงเรื่องการเงินนะคะ สิ่งที่รอคอยนะคะ ช่วงหลังยังไม่ค่อยได้ที่จะตามที่ต้องการนะคะ หรืออาจจะได้มาไม่ครบถ้วนสักเท่าไหร่ ใครถ้ารอคอยอยู่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะ อย่างที่ว่าได้ไม่ครบหรือว่าอาจจะมีการผัดผ่อนไปถึงเดือนหน้า ดังนั้นทำให้สุขภาพค่อนข้างเครียด เพราะเราค่อนข้างมีความคาดหวังสูง แล้วก็มีความเครียดความซึมเศร้านี่ต้องระมัดระวังนะ รวมไปถึงอาการที่โรคเกี่ยวกับภายใน ใครที่อาการเรื้อรังต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ ว่าด้วยเรื่องความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะ คนโสดสุดยอดมากนะคะ โอกาสที่คุณจะได้พบคู่ของคุณมาแล้วนะคะ โซเมทเดินทางมาถึงนะคะ สักทีหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาให้คนรอบตัวแนะนำมาให้นะคะ หรือว่ามีคุณออกไปเดินทางไปไหนไปงานอะไรที่เป็นมงคลอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะได้พบกัน แล้วก็สามารถที่คนนี้คบได้ยาวๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วไพ่บอกว่าเดือนนี้ไม่ค่อยโรแมนติกแต่มีความมั่นคงในทางอารมณ์ แล้วก็ทรัพย์สินเงินทองพอสมควรเลย ไม่ว่าจะแต่งงานหรือยังไม่ได้แต่งจะมีการช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าไม่หวือหวาแล้ว แต่ว่ามีความเชื่อใจแล้วก็มีความสุขมากๆในเดือนนี้นะคะทะเลาะเบาะแว้งก็จะสามารถเคลียร์กันได้ คนที่รอคอยการกลับมาของใครบางคนไพ่บอกว่า เขาไม่ค่อยได้อยากจะเจอเรา แล้วเราเองก็เหมือน move on ไปได้แล้ว มันเป็นช่วงเวลารักษาใจอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขแล้ว